นอกจากนี้นายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาพร้อมกับสั่งการให้กับทุกหน่วยงานนะครับในการเร่งฟื้นฟูพร้อมกับประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในการจัดเครื่องจักรเครื่องมือและก็ให้การสนับสนุนทุกด้านทั้งการสูบน้ำเคลียร์เส้นทางและดูแลอาสาสมัครที่ทำงานอย่างต่อเนื่องขณะที่สถานการณ์ล่าสุดนะครับทางจังหวัดสงขลาก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 1,420,000 คนใน 16 อำเภอมีผู้เสียชีวิต 145 รายขณะนี้หลายพื้นที่น้ำลดแล้วแต่บางจุดยังคงต้องเฝ้าระวังด้านการช่วยเหลือนะครับก็ได้มีการแจกถุงยังชีพนะครับกว่า 557,000 ชุดข้าวกล่องกว่า 2,100,000 กล่องและก็น้ำดื่มมากกว่า 2,700,000 ขวดพร้อมกับเปิดโรงครัวพระราชทานจำนวน 10 จุดและก็เร่งในการแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟฟ้าขัดข้องในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ด้วยการสูบน้ำกว่า 400 หลังคาเรือนครับ ส่วนการฟื้นฟูนะครับหลังจากที่น้ำลดนะครับก็ได้มีการเร่งในการระดมกว่ากำลังนะครับกว่า 3,000 นายแล้วก็มีเครื่องจักรนะครับกว่า 483 รายการมีการเก็บขยะสะสมแล้วกว่า 48,893 ตันรวมระยะทางกว่า 394 กิโลเมตรขณะที่ด้านการเยียวยานะครับทางด้านของธนาคารออมสินก็ได้มีการโอนเงินนะครับช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทแล้วกว่า 344,000 ครัวเรือนรวมกว่า 3,098 ล้านบาทนะครับขณะที่การช่วยเหลือนะครับเงินครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตได้มีการจ่ายแล้วจำนวน 7 รายรวมกว่า 14 ล้านบาทนอกจากนี้ในการจัดเก็บขยะนะครับหลังจากที่น้ำลดก็ได้มีการขนย้ายไปแล้วกว่า 40,446 ตัน แล้วก็มีการเตรียมนะครับเรื่องของการเดินเครื่องโรงขยะของอบจ.สงขลาในการกำจัดสต็อกนะครับหรือว่ารถแรกในจำนวน 4,800 ตันก่อนที่จะเดินเต็มระบบนะครับในช่วงของวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคมนี้นะครับก็สามารถที่จะรองรับนะครับอยู่ที่ประมาณ 600 ตันเพื่อที่จะเร่งในการเคลียร์ขยะที่เกาะแต้วอย่างเร่งด่วนครับ